ช่วยหน่อย
ยังไง
ไอ้เหี้ย
เอา
มีทนายกับ
ตายโอเค
ไหนวะ
นี่
ไหน
มา
ไหนอยู่ไหน
โอเค เดี๋ยวดักไปครับผม ไปหาที่เล่นเลยก็ได้ มันอยู่ข้างบน
ขึ้นเลย
เอาบ้านบนบ้านบนบ้านบน
โอเค เฮ้ย
โอ้โห
ยิงเถื่อนจัด ตายจ้า
เก็บของมา เก็บของมา
เดี๋ยวพี่กองพี่กอง มีอะไรอ่ะ
มีอะไรลากเข้ารถมา มีอะไรลากเข้ารถมาเออ
ไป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 
ไปเอาเชี่ยกดผิด
อ่ะ นี่เรายังเถื่อน
กระสอบ โอเค
อ่ะ
พอแล้วพอแล้ว
มีไหมมีอะไรไหมไปไปไป
ไอ้ยี่เขานักเลงกัน
โอ้ไอยา 23อันเนี่ยโยนทิ้งไปเหอะเปลืองช่องชิบหายเลย
หมดจัด
ไหนมันขับไปทางไหนวะ
นั่นทางซ้ายทางซ้ายทางซ้าย
ไปอยู่ข้างหน้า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 
เอ้ยไอ้ดอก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 
airdrop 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 เดี๋ยวเราขับชน เดี๋ยวเราขับชนคอปเตอร์ไล่ยิงไป โอ้ยเชี่ย
ตายตายตาย
เออสมมติตายหมดตายหมด
ตายไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้
ดึงกูดึงกูดึงกู
ย
ไอ้ ตาย
ตาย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 
มีอีกข้างบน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 
เหี้ยเราก็เตือนเราก็เตือน
พี่กระเทือนเกิน
เออ เออไป
ไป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 
วิ่งครับยิงได้แล้ววิ่ง
ไปเลือดกูจะหมดเลือดกูจะหมดเลือดกูจะหมด
มีข้างหน้าอีกมีข้างหน้าอีกมีข้างหน้าอีกตัวหนึ่ง
เออ
ตาย
headshot
ขอที่ปั๊มเลือดหน่อยขอที่ปั๊มเลือดหน่อย
โอเค
ลงเลยโดนลงเลยโดนลงเลย
ปั๊ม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 
ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
โดนหัวโดนหัว
มัดอะไรครับงบประมาณหมอนวด
โอ้โหไอ้เหี้ย
ล้านหนึ่งเลยเหรอไม่นวดอันนี้เอาเก็บ เอาอันนั้นอนุมัติแล้วกันครับเอาสุกทีมงานอนุมัติหมด
เข้าไปไปเข้าไปเข้าไปเข้าไป
ตายตายตายหมดแล้ว
อันนี้พร้อมเริ่มงานเร็วสุดเมื่อไหร่
ชุบหน่อยชุบหน่อยดึงหน่อย
เดี๋ยวขอสอบถามข้อมูลนะชื่อเล่น
มีคน
เมื่อกี้โดนระเบิดใครตายวะ ได้1 คิว มันมีกี่ตัวตกลง
ไอ้นี่โดนอะไร
ที่สี่ตัวไงเฮ้ยข้างบนข้างบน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 
เกือบตาย
เนี่ยมาวงมาวิ่งอะไรเดี๋ยวก็ตาย
บนเขามีด้วยบนเขามีเรา
หลังยิงปะ
นี่นี่นี่ข้างหน้าคอปเตอร์
เดี๋ยวมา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 
สวย
กี่ตัว
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวเห็นตัวเดียว
มันเอา
ตายเลยตายเลย
เข้าวงเข้าวงเฮ้ย
กูไม่โผล่อะ
ผมมาแล้วครับ
น่าจะยิง
พี่ชาย พี่ชาย
ปลาข้างล่าง
มาเชื่อผมเลยพี่ชาย
เจอ
มี
เข้าดิ บ้านนี้มีบ้านนี้มี
ชั้นสอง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 
มานี่มานี่
โอ้โหไม่มีระเบิดเลยที่มัน
เฮ้ยโยกหลังเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยข้างหลังข้างหลังหลังหลังรถรถตรงรถตรงรถ ตรงรถตรงรถไอ้สัตว์
ตายตายตาย
น็อกสองข้างบนข้างบนน็อกสองนะข้างบนน็อกสอง
โอ้โหไอ้เหี้ยมันย่องมา
โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยมัน
โอ้โหไอ้เหี้ยมีซ้ายอีก น็อกสองแล้วในบ้านน็อกสองในบ้านน็อกสอง
ตายหมด
เชื่อกูตายด้วยเลยไอ้เหี้ย น่าหิ ระวังหลังคายังไงยังไงยืนอยู่นั่นน่ะต้นไม้ขวาขวาคอปเตอร์ขวาระวังคอปเตอร์ขวา ขวาไม่ใช่ซ้ายขวา
เดี๋ยวเอาตัวหลังตัวหลังก็มี
ศพแล้วมาศพแล้ว
ระวังขวาระวังขวา ขวาวิ่ง
เป็นหัว
ด้านบนด้านบนมึงเปลี่ยนเป้าโฮโลไงวะ
นั่นแหละ อ๋ออยู่โกดังกูอะประมาณสองตัว
ช่วยด้วยคอปเตอร์ไปเลยคอปเตอร์อย่าถอยไปก็ไป
อย่าถอยจะไปก็ไป เอ้ยอยู่ข้างในนั่นแหละ
ไม่หันหลังก็โดนยิงอีก นั่นนั่นนั่น โอ้ย เออคอปเตอร์คอปเตอร์คอปเตอร์
นิดเดียวนิดเดียว
ตัวกลางตัวกลาง
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวเลย
มาเล่งมาเล่งตัว ไอ้ควายเอ้ย
พัดลมแมวกูล้ม
เฮ้ยน็อกเว้ยกูยิงน็อกเว้ย น็อกสองน็อกสอง น็อกสอง
ไม่รู้
ตัวอยู่ไหน
จะถึงบ้านแล้ว อยู่ในบ้านใช่ไหม
ในบ้านใช่ไหมเออในบ้านได้ยินเสียงแล้ว
ตาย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 
โอ้
เฮ้ยระเบิดที่ใกล้เรา
ไอ้เหี้ยยูฟ่า996ไอ้เหี้ยเว็บพนันไอ้สัตว์63นะมัน ตายสัตว์โง่เหี้ย
มาหาเราแล้วมาหาเรา อยู่นี่อยู่นี่
เอาคอปเตอร์
สองตัวสองตัว
น็อกน็อกสองน็อกสองน็อกสอง โอ้โหไอ้เหี้ยมีในบ้านนู้นด้วย บ้านไอ้ต้าบ้านไอ้ต้าบ้านไอ้ต้าอยู่บ้านไอ้ต้าตัวเดียวอยู่ตรงกูน็อกสองน็อกสองกำลังวิ่งมาโอกำลังวิ่งมากำลังวิ่งมา airdrop airdrop
เดี๋ยวมัน
airdrop ลาปาระเบิดมาเลยปาระเบิดมาเลย airdrop อะ ปาระเบิดเข้า airdrop เลย ชุบเพื่อนอยู่ชุบเพื่อนอยู่ยิงสวย วิ่งวิ่งมาอีกตัวหนึ่งปาระเบิดไป ปาระเบิดไปมีระเบิดไหม น็อกเหรอ
น้องน้องตอนน้องตัวนึง น้องอยู่บ้านนู้นบ้านนู้นน้อง
ไอ้ขี้หักลำทอง970 บาทไอ้เหี้ยโคตรแพงไอ้สัตว์
อยากได้นะมันก็สวยเลย
แพงจริงแต่แพงจริงไอ้สัตว์แพงเกินไปอ่ะ
บ้านมาฟ้าไม่รู้มีกี่ตัวนะแต่น็อกตัวนึง
อ่ะเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นน็อกอยู่ รอเพื่อนมาดึงก่อนแป๊บนึง ไม่รู้เพื่อนมาดึงไหม
สักพักเซอร์ไพรส์ข้างหลัง
ไม่กูเห็นอยู่เห็นมันนอนอยู่ แต่หาเพื่อนก่อนแป๊บนึง อย่าเพิ่งซ้ำนะ
คอปเตอร์ใครวิ่ง
โดนตัวนึง นี่นี่
ไปเลยตาต้าตาต้าไปเลย ไอ้เหี้ยนี่เดี๋ยวกูซ้ำเองไปเลย
มาแล้วมาแล้ว อยู่ตรงไม้ไปตรงไม้ น่าจะวิ่งไปช่วยเพื่อน เพื่อนมันล้มอีกตัวนึง
เออกูดูอยู่
เหี้ย นี่คือทอง40 บาทว่ะ
กำลังไปช่วยเคาน์เตอร์
ในบ้าน น็อกพอดี
สีสวย
น็อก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 
เหลือตัวสุดท้าย
ตอนนี้แหละเดี๋ยวดึงคอปเตอร์ก่อน
จะเข้าไป โอเค
ในบ้านนี่แหละ
ไม่ในบ้านนี้เคลียร์เหลือข้างนอกฝั่งนู้นอ่ะ
บ้านนี่ฝั่งเนี้ย
เออใช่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 นั่นแหละได้ยินเสียงตีนฝั่งนั้น
เดี๋ยวผมขึ้น
คอปเตอร์มาเก็บศพก็ได้นะ
ได้ ตรง ส้มโอเค
เจอแล้ว นอนอยู่ตัวหนึ่ง
นี่ไง อ๋อไอ้นั่นใช่ไหม ซ้ำบอก เออ
ขวาหนึ่ง
เดี๋ยวนี้
โอ้ย
ไหนอยู่ไหน
มาฟ้ามาฟ้า
ไปหน้าบ้านแล้วไปหน้าบ้านแล้ว
ไอ้สวยงาม ไปเลยโอเค
คอปเตอร์ไปทำอะไรตรงน้ำ
กระโดดไป
ไปทำอะไรตรงน้ำ
มันจะตายแล้วจะตายแล้ว
เออเดี๋ยวดึงให้
โอ้
สวย
ล็อบบี้ขอบคุณสรัญญา ตามตามเอาไป ขอบคุณสรัญญา
<laughs>
ของ
วะเออนะใช่ไหมฝั่งนั้น หายไปแล้ว
ไม่ไปหลบข้างบนได้นะ
น่าจะหลังบ้านนะ
อนาถมากเลยศพมึง
ไม่รู้เหมือนกัน รอแล้วกันไม่เป็นไรรอวงได้รอวงได้อยู่ในวงอยู่ ไม่ต้องรีบ
ด้านบน
เคลียร์หลังก่อนเคลียร์หลังก่อน
อืม
ยังหาพลังอยู่
มันมีอันนั้นอยู่นี่นี่ไง เออเฮ้ยสบายใจ
ต้องวิ่งมาเอา นั่นไงกูว่าแล้ว
เอ้านั่นไงเห็นแล้ว
ว่าแล้ว โผล่โผล่
ไปเลย
สวย ไปเลยไปเลยไปเลย
สาดไหม
ไม
ไปเลย่รอรอรอ
ปล่อยเลย
เฮ้ยมันมา
สัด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 
รอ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 ใจเย็นใจเย็น
มันวกเข้าไปให้เดินละ
มันมาหาเขามาหาเขา
ใช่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  โอ้โหที่หนึ่งหาย
เฮ้ย มันลงแล้วคอปเตอร์มันจะเล่นเรา
โอเคโอเคโอเค นะครับปั๊มปั๊มเลย
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
โอเคโอเคเห็นแล้ว
เห็นยังเห็นนี่แหละเห็นนี่
อืม โอ้ย
น็อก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 
เหลือ
เดี๋ยวเห็น
ตัวสองตัว
นี่กำลังวิ่งขึ้นไป
มาแล้วเดี๋ยว ต้นไม้ โอเค
ตายไหม หมดยัง
ยังเลยต้นนึง
เหลือตัวหนึ่งไม่รู้ตรงไหน กูไปช่วยคอปเตอร์นะ โอ้โหแม่นด้วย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 
มันเล็งรออยู่แล้ว มึงโผล่ไปก็โดนอ่ะ
เนาะ
เต้ต้องหลอยตอนเนี้ย
นอนนอนนอนคอปเตอร์นอนนอนเลยนอนเล็งนอนเล็งนอนเล็ง
เออ เออ รอรอ
แต่ข้างหลังมันจะยิงอ่ะถ้ามึงยืนยิงเมื่อกี้เออถ้ามึงยืน
รอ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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ได้มึงไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้อ่ะมึงต้องนอนยิงอ่ะเออ
อืม วิธีเขาเล่นกันดีกว่า
มาข้างหลังมาข้างหลังมาคอปเตอร์หลังมา
หลังมาหลังมาหลังมา หลังวิ่งมา รอรอเหลือตัวเนี้ย อีกตัวหนึ่ง
โดนลูกทรง
อยู่ข้างนอกใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อยู่ข้างนอกอยู่ตรงกองฟางเนี่ยกองฟางเนี่ย มันเล็งกูอยู่ น่าจะปั๊มเลือดแล้ว
โอเคโอเค
ยกเข้าหลังได้ยกเข้าหลังได้
น็อกน็อกน็อก
เออจะเออ
เออ
เฮ้ยนี่ไงมัน
โอ้โห ไปไปไป
มีเพื่อน
ถอยเลย
ไปไป
มาด้านบนโอเค
กูชนแล้วกูถอย กูชนแล้วกูไป
อืม
ชนแล้วกูไปไอ้สัส
ด้านล่างมีรถด้านล่างมีรถมีคนเล็ง เดี๋ยวเราอ้อมลงถนน เราเล่นจริงๆเราเล่นชายหาดก็ได้ดีว่ะ
ใช่
เจ้าเหรอ
เรากลับไปที่เดิมก็ได้
ชาร์จแม่งเลยไหมอ่ะ ชาร์จแม่งเลยอ่ะตรงเนี้ย
เราเสียเปรียบแล้วมันเห็นเราก่อน
มันเห็นแล้วก่อนมันอยู่ข้างๆมันอยู่ข้างๆยกมันอยู่ข้างเด้อ
โอเคโอเคแล้วแล้วแล้ว
ไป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 เลยไปเลยไปเลย
เย้ เย้แล้วซิงคอปเตอร์ไอ้สัสเลย
เอ้าลงเหรอ
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเลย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  คอปเตอร์ได้รถแล้ว
ไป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 
เฮ้ยมันล่วงมันล่วงมันล่วง
เอา <laughs> ตายแล้ว
เฮ้ย คอปเตอร์ยิงหลังมัน คอปเตอร์ยิงหลังมัน คอปเตอร์ยิงหลังมันไหม
โอเค
กูชุบกัน
เร็วๆอยู่หลังรถหลังรถ
ลงไปนะ
โอ้ยเหี้ย
เร็วไม่น่ามาเลย คอปเตอร์
โอ้โห
คอปเตอร์
เชี่ยคอปเตอร์โดดรถเฉยเลยสัตว์
ไอ้เหี้ย
เป่าจนกลัวไม่ตายแล้ววะ